ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกไหมครับถ้าคนขับคนเดียวกัน
เออ
รถรุ่นเดียวกัน สภาพการขับขี่เหมือนกัน ทุกตัวแปรเหมือนกัน วงเล็บขับในเมือง หากเปรียบเทียบระบบการขับเคลื่อนแยกเป็นดังนี้ หนึ่ง เครื่องสันดาปเท่ากับจุกจิกน้อยสุด กินน้ำมันมากกว่าไฟฟ้าและไฮบริด ค่าซ่อมบำรุงถูกสุด
อืม
สอง Mild Hybrid เท่ากับจุกจิกมากกว่าสันดาปแต่น้อยกว่าไฮบริดและไฟฟ้า กินน้ำมันน้อยกว่าสันดาปแต่มากกว่าไฮบริด ค่าซ่อมมากกว่าน้ำมันแต่แบตลูกเล็กเลยประหยัดกว่าไฮบริดและไฟฟ้า
หยุดทั้งหมดคือความเข้าใจของคุณและคนส่วนใหญ่จะเข้าใจแบบนั้นข้อต่อไปข้อสาม
ข้อ สาม ไฮบริดเท่ากับจุกจิกมากกว่าสันดาปและ Mild Hybrid แต่น้อยกว่าไฟฟ้า กินน้ำมันน้อยกว่าสันดาปและ Mild Hybrid แต่แพ้ไฟฟ้าอยู่ดีเพราะไม่ใช้น้ำมัน ค่าซ่อมมากกว่าสันดาปและ Mild Hybrid แต่น้อยกว่าไฟฟ้า
คือเขาเขียนมาแล้วผม
เข้าใจเข้าใจเขาเขาเข้าใจวิธีคิดอยู่อะ
เออ
นะฮะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วข้อสี่
อ่ะข้อ สี่ ไฟฟ้าเท่ากับจุกจิกเยอะสุด ไม่ใช้น้ำมันแต่ไฟฟ้าก็ถูกกว่าอยู่ดี ค่าซ่อมสูงสุด แต่ทั้งหมดหากขับต่างจังหวัดวิ่งลากยาวๆ ตัวค่าน้ำมันทั้ง สี่ แบบจะใกล้เคียงกัน เพราะไฮบริดไม่ได้ช่วยในการเดินทางไกลมากๆขนาดนั้น
จะว่าไงดีวะ
โดย
หลักการ
โดย basically
พื้นฐาน
อืม
พื้นฐาน
อืม
อืม
มันอาจจะเป็นแบบนั้นแต
อืม
่
ครับ
ในความเป็นจริง
ไม่เสมอไป
ถูกต้อง
และและมัน
อืม
อยู่ที่รถแต่ละคัน
บิดเบือนมันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่คุณคิดขึ้นอยู่กับคุณพูดถึงรถรุ่นไหนกับรถรุ่นไหน
อืม ถูกต้องครับ
เออ
แบรนด์ไหนกับแบรนด์ไหนด้วย
อืม
อืม
อ่าแบบบอกอย่างเงี้ยมันมันอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว
คือถ้าตามหลักการ principle มันควรจะเป็นอย่างนั้น
อื
ตามที่คุณคิดอะถูกแต่ในความเป็นจริงหลังจากที่เราเจอรถมาสารพัดเป็นสิบสิบร้อยร้อยคันยืนยันว่ามันไม่เสมอไปไม่เสมอไปเลยอ้ามอย่างเช่นสมมุตินะเอาที่แบบนึกไวๆคือโคโรล่าอ่าสันดาปกับไฮบริดถามว่าจุกจิกไหมทั้งคู่ก็ไม่ได้จุกจิกก็ต่อให้ไฮบริดก็ไม่ได้จุกจิก
ม อืม อ่า
อืม
ฮะ
อ่าแล้วก็ถามว่ากินน้ำมันน้อยกว่าสันดาปก็ใช่กินน้อยกว่ามาไฮบริดก็ใช่แต่ถามแพ้ไฟฟ้าอยู่ไหมก็ไฟฟ้ามันไม่ใช้น้ำมันนะมันต้องแพ้ไฟฟ้าสิใช่ไหมแต่ค่าซ่อมมากกว่าสันดาปไหมค่าซ่อมจะมากกว่าสันดาปต่อเมื่อคุณจะต้องเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์กับไฮระบบแบตไฮบริดแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องแต่ในในชีวิตจริงเนี่ยถ้าคุณใช้รถมาแบบมัน warranty สิบปีคุณก็แทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นอยู่แล้วเพราะสุดท้ายโตโยต้าก็เคลมเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็เผลอๆเท่ากัน
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นถ้ามันจะเป็นยี่จะมีอะไรวะ Honda เหรอ Civic ธรรมดากับ Civic Hybrid อ่ะกรณีนี้ก็จะคล้ายๆกับ Toyota อีกเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า warranty ของ Honda มันอาจจะไอไอเรื่องแบตเตอรี่อาจจะน้อยกว่านิดนึงเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายหลังจากที่พอครบสิบปีไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันอาจจะสูงกว่านิดนึง
อืม อืม
แต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงไปกว่ากันเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าบางทีมันต้องดูเป็นรุ่นรถแล้วแยกแยกกันไปถ้าตามหลักการ
อืม
principle ตาม principle มันได้ตาม
มันมันเป็นแบบนั้น
principle ใช่แต่ในความเป็นจริง in the real world situation ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะฮะเอางี้ดีกว่าเนาะ
อืมอืมอืม